อะไร
อันนี้ซุปหางวัวจ้ะ
วัวหางใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ่ะ
ค่ะ
วันนี้มาร้านลับร้านหนึ่งของลพบุรี ซึ่งแน่นอนเลยว่าคนท้องถิ่นรู้จัก แต่เรานักท่องเที่ยวไม่มีรู้จักหรอก ไม่เห็นชื่อร้านไม่มีป้ายอะไรเลย ตรงเนี้ยคนลพบุรีเขาเรียกร้านอะไร
ถ้าเป็นคนท้องถิ่นเรียกอ่าร้านป้าซุ้ม
ป้าซุ้มอ่า
แต่ถ้าเป็นชื่อในเพจเนี่ยข้าวหมกไก่ซอยโกษาเมืองละโว
อ๋อ หาเพจได้ แล้วตอนนี้อะไรกันเนี่ยทำอะไร
อันนี้ซุปหางวัวจ้ะ
ซุปหางวัวไหนๆขอขอดูหน่อยดิวัวหางใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ่ะ
จ้า ค่ะ
แหมเคยกินแต่ซุปหางหมู แล้วจากนี้ต้องต้มนานไหมพอจะได้กิน
ก็บางวันก็นาน บางวันก็แป๊บเดียวมันมันแล้วแต่งัว
ทำไมอ่ะ วัวเด็กวัวสาวห้าดาวถูกด้วย
ใช่ค่ะ
แล้ววัวสาวนี่ต้มกี่ชั่วโมง
บางทีสองชั่วโมงเปื่อย
แล้ววัวแก่
บางทีก็เจ็ดแปดเลยค่ะ
โอ้แก่ขนาดนั้นเลยนะโอ้โห
<chuckles>
แล้วนี่อะไรเนี่ยอันนี้
อันนี้แบบเปื่อยแล้วไงคะ
อ๋ออ๋อนี่เปื่อยแล้ว อันนี้คืออะไรซุปหรือ
ไก่ไก่ค่ะไก่ข้าวหมก
ไก่ข้าวหมกและเครื่องปรุงเนี่ยเราใช้ต้องจากอินเดียหรือเอาแค่สูตรเขา
เอาแค่สูตรแต่ว่ามาซื้อของ
แค่สูตรเขาอ๋อซื้อบ้านเรามีใช่ไหมอ่าเห็นไก่เห็นซุปแล้วแล้วเห็นข้าวอยู่ไหนอ่ะโอ้นี่แหละนะที่ใช้เตาถ่านนะหุงแบบอย่างนี้เขาเรียกหุงดงไหมหรือว่า
ไม่เลยค่ะ แห้งไปเลย
แล้วที่นี่ทำไมถึงต้องใช้เตาถ่าน
เตาถ่านสมัยก่อนมันไม่มีเตาแก๊สใช่ไหมคะแล้วเตาถ่านมันจะหอมกว่า
อืม หอมกว่าเนาะแล้วอีกอย่างคุมไฟได้ไหมใช่ไหม
ได้
โอเคตอนนี้มาแล้วของเด็ดของร้านลงสั่งมาเลยสี่อย่างที่เด็ดของเขาอย่างข้าวหมกไก่เนี่ยเริ่มต้นที่จานละห้าสิบห้าบาทนี่เลยความนุ่มของไก่นะนี่ดูนะครับโอ้นุ่มมากเลยเห็นไหมเครื่องเทศเขานี่ว่าเข้าเนื้อเลยนุ่มแล้วแล้วก็ไม่ได้รสจัดอ่อนๆของความเป็นกะหรี่ของความเป็นรสชาติสมุนไพรของเขาแต่รสรสไม่แรงแต่แน่นอนไก่นุ่มเดี๋ยวละลายในปากข้าวสารนั้นใช้ได้ข้าวหมกจะเป็นรสชาติอ่อนๆไม่ฉุนไม่ฉูดฉาดไม่หวือหวาอ่อนแบบกลมกล่อมมีกลิ่นของความเป็นกะหรี่มีกลิ่นของความเป็นเครื่องเทศอินเดียของเขาโอเคเป็นซุปหางวัวนี่ครับแต่หางวัวที่นี่รู้สึกจะนุ่มนะชิ้นเบ้อเร่อเลยแต่นุ่มนุ่มนะฮะนุ่มคอลลาเจนเยอะนุ่มเนียนเหมือนกับคล้ายๆขาหมูแต่นี่เป็นเป็นหางวัวกลิ่นอายของเนื้อขึ้นมาเตะจมูกเลยเอาละรสชาติจี๊ดจ๊าดเลยฮะเปรี้ยวแต่ไม่เผ็ดนะแต่ถ้าอยากได้เผ็ดเพิ่มได้ต่อมา <coughs> ก๋วยเตี๋ยวแกงซึ่งก๋วยเตี๋ยวแกงเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้จักซึ่งอันนี้ก็เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นหลักซาของมาเลเขาเป็นอาหารอิสลามเหมือนกันแต่ก๋วยเตี๋ยวแกงนี่เขาทำอันนี้ใส่เป็นบะหมี่มันก็คล้ายๆกับข้าวซอยนะแต่ไม่ใช่นะเดี๋ยวลองดูกลิ่นรสชาติเป็นเครื่องแกงอินเดียเลยอันนี้จะไม่ได้มีรสชาติเปรี้ยวหวานหรือเค็มอะไรเท่าไหร่จะออกตรงๆคือเป็นกลิ่นของแกงกะหรี่